โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ตั้งอยู่ที่ บ้านแผ่นดินธรรม หมู่ที่ สิบหก ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มโรงเรียนลำตะคอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง สร้างบนพื้นที่ของทางราชการและเอกชนมอบให้ ในเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน สามสิบสอง ตารางวา และเปิดทำการสอนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก่อตั้งโดยบริษัท ซี พี สหอุตสาหกรรม จำกัด เขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโนนทองหมู่ที่ เก้า และบ้านแผ่นดินธรรมหมู่ที่ สิบหก ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายปราโมทย์ สิงหวรวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู สิบหก คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ครู ไอ ซี ที หนึ่ง คน ครูต่างชาติ สอง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยแบ่งการจัดการเรียนการสอนออกเป็นระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน ห้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หกสิบ คน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รับผิดชอบ มีวินัย เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าอยู่ อักษรย่อ จรนหนึ่ง สีประจำโรงเรียน แสดขาว ปรัชญาของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย จิตแจ่มใส ร่างกายสมบูรณ์ คติธรรมของโรงเรียน ธัมมจารี สุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข คำขวัญของโรงเรียน ลูกเจียรวนนท์เป็นคนดี สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปดอกบัว หมายถึง สติปัญญา ความดีงาม อาคารสถานที่ประกอบด้วย อาคารหนึ่งแบบศูนย์ศูนย์แปด อาคารสองแบบสปชหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า อาคารสามแบบสปชหนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า อาคารบ้านพักครู แปด ครอบครัว อาคารอเนกประสงค์ อาคาร สี่สิบ ปี โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ห้องสมุดวัฒนปราณี และห้องประชุมสุวรรณประสาทคุณค่ะ ผลการดำเนินงานตามนโยบายการศึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผลการประเมินระดับคุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา ข้อมูลผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาเปรียบเทียบ สอง ปีการศึกษา จำนวนผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่สำเร็จการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบสอง คน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบหก คน จำนวนผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบหก คน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลการรับนักเรียนเปรียบเทียบ สอง ปีการศึกษา จำนวนผู้มาสมัครเรียน จำนวนที่รับเข้าศึกษาต่อ จำนวนผู้เรียนที่อยู่ในเขตบริการ จำนวนผู้เรียนที่อยู่นอกเขตบริการ จำนวนผู้เรียนต่างจังหวัด ทางโรงเรียนไม่มีจำนวนผู้เรียนที่ไม่รับเข้าศึกษาต่อ ข้อมูลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ภาพรวมของโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง หนึ่ง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง การประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ผลการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ด้านที่ หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยดำเนินการปรับระบบวิธีการประเมิน โดยเน้นการประเมินตามสภาพจริง ลดการทำเอกสาร ลดขั้นตอนการประเมิน ไม่ซับซ้อน ยุ่งยาก และเป็นธรรม จำนวนครูที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะ มีจำนวน เจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น โยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง มีครูในพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด คน และเป็นครูนอกพื้นที่จำนวน ห้า คน ไม่มีครูคืนถิ่น แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ไม่มีปัญหาในการชำระหนี้สิน จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ได้จัดสรรงบประมาณในการจัดหาอุปกรณ์การสอนให้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอย่างพอเพียง ยกเลิกครูเวร ชีวิตและความปลอดภัยของครูสำคัญกว่าทรัพย์สิน โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ได้ยกเลิกครูเวรรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา ตามนโยบายของ สพฐ มีการวางแผนป้องกันอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในและนอกโรงเรียน กำหนดแผนป้องกันภัย แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ มีกิจกรรมเสริมความรู้ การป้องกัน และการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งติดตั้งกล้องวงจรปิดบริเวณต่างๆรอบโรงเรียน จัดหานักการภารโรง ทางโรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณในการจ้างนักการภารโรง เพื่อดูแลความสะอาดและรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนตามนโยบายของ สพฐ มีการตรวจสอบครุภัณฑ์ที่ใช้ในปัจจุบันให้มีความปลอดภัย ไม่ชำรุดเสียหาย ไม่เสื่อมสภาพ ไม่เสี่ยงต่ออันตราย เช่นการรั่วไหลของไฟฟ้า ปรับลดงานที่ไม่จำเป็นซ้ำซ้อน โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ได้ปรับลดงานที่ไม่จำเป็นซ้ำซ้อน โดยมีเจ้าหน้าที่ธุรการช่วยงานธุรการของโรงเรียน ลดภาระงานของคณะครู ส่งผลให้คณะครูมีเวลาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้มีการดำเนินงานเตรียมความพร้อม ในเรื่องของเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน ตามอัตราการจัดสรรงบประมาณ เงินอุดหนุนรายหัวของนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง แจกฟรีเครื่องแบบการแต่งกาย ประจำวันให้แก่นักเรียนดังนี้ ระบบแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต ทางโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง ได้มีหน่วยงานเข้ามาแนะแนวทางการศึกษา การศึกษาต่อให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ เช่น วิทยาลัยเทคโนโลยีชนะพลขันธ์นครราชสีมา วิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษานครราชสีมา วิทยาลัยเทคนิคปากช่อง วิทยาลัยเทคนิคนครโคราช วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ศูนย์การเรียนปัญญาภิวัฒน์นครราชสีมา และโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์ผดุงวิทยา ส่งเสริมให้มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn โรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศ หนึ่ง มีการดำเนินโครงงานอาชีพ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ โครงการเจียรวนนท์นิทัศน์ ตลาดนัดวิชาการ และการเข้าร่วมกิจกรรมรวมพลคนพันโอ ส่งเสริมทักษะอาชีพต่างๆ เพื่อฝึกให้นักเรียนมีทักษะด้านการประกอบอาชีพตามความสนใจ อาหารกลางวันโรงเรียนขยายโอกาส โครงการอาหารกลางวัน มีการจัดสรรอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยดำเนินการตามการจัดเมนูอาหาร ตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ โดยจัดสรรให้แก่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยวิธีการจัดซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหาร ตามระเบียบคู่มืออาหารกลางวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงอาหารมีความเหมาะสม สะอาด ถูกหลักอนามัย มีการควบคุมดูแลที่เป็นระบบ มีน้ำดื่มสะอาดอย่างเพียงพอ และอยู่ในจุดที่เหมาะสม สุขาดีมีความสุข มีการดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข มีห้องน้ำห้องส้วมเพียงพอ มีความสะอาด ถูกสุขอนามัยและปลอดภัย